สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองที่เคารพทุกท่านและสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะคุณครูชื่อคุณครู Sudarat sitti
วันนี้เรามาทำแบบเรียนรู้ผลไม้กันนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆโยงเส้นคำศัพท์กับภาพกันค่ะ เด็กๆออกเสียงพร้อมคุณครูนะคะ ฮามี่กัว แปลว่าแคนตาลูป แคนตาลูปอยู่ไหนคะเด็กๆ โยงเส้นมาเลยค่ะ เก่งที่สุดเลย ถูกต้องแล้วค่ะ ตัวต่อไปค่ะ ซีกัว ซีกัวแปลว่าแตงโมค่ะเด็กๆ แตงโมอยู่ไหนคะ โยงได้เลยลูก เก่งที่สุดเลย ถูกต้องค่ะ ตัวต่อไปนะคะ เถาจือ เถาจือแปลว่าลูกท้อ ลูกท้ออยู่ไหนเอ่ย เก่งมากๆลูก ถูกต้องแล้วค่ะ โยงได้เลย ต่อไปนะคะ มู่กัว มู่กัวแปลว่ามะละกอ มะละกออยู่ไหนคะเด็กๆ เก่งที่สุดเลย โยงได้เลยลูก ขึ้นหน้าใหม่เลยนะคะเด็กๆ ผิงกัว ผิงกัวแปลว่าแอปเปิล แอปเปิลอยู่ไหนจ๊ะ โยงเลยค่ะ เก่งมากๆลูก ถูกต้องค่ะ ต่อไปนะคะ ปลาเจียว ปลาเจียวแปลว่ากล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้าอยู่ไหนเอ่ย ไหนใครรู้ยกมือขึ้นเลยค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะลูก โยงได้เลย ต่อไป เซียงเจียว แปลว่ากล้วยหอม กล้วยหอมอยู่ไหนคะ ใครรู้โยงได้เลยลูก เก่งที่สุดเลย ถูกต้องค่ะ ต่อไป หงเหมาตัน หงเหมาตันแปลว่าเงาะ เงาะอยู่ไหนคะเด็กๆ เก่งที่สุดเลย โยงได้เลยค่ะลูก เหนื่อยจากการเรียนแล้ว เดี๋ยวเราไปร้องเพลงพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ เพลงผลไม้ สุยกัว
เรามามองสุยกัว สุยกัวแปลว่าผลไม้ เจ้าจือก็คือพุทรา สีกวาก็คือแตงโม เท้าจือก็คือลูกท้อหมูกวามะละกออิวจือส้มโอ เฉาไหมสตรอเบอรี่ ลี่จือก็คือลิ้นจี่ เยียจือก็คือ มะพร้าวลิงมองมะนาวยังเขามะเฟือง บัวหลวมีขนุนภูเขาองุ่นมังกัวมะม่วง ลีก็คือสาลีลิ้วเลียนทุเรียนหลงเอียนลำไย ควานซื้อลิ้วฝรั่งเลียนอู้ชมผู้สันจูมังคุด จีจือก็คือผลส้ม ซื่อเจียก็คือน้อยนา ซื่อจือก็คือลูกพับอิงเขาเชอรี่ฟงหลีสับปะรด จิงกัวก็คือแอปเปิ้ล ปลาเจียวก็คือกล้วยน้ำว้า เสียงเจียวก็คือกล้วยหอมหงเหมาตันเงาะหามีกัวแคนตาลูป เรามามองสุยกัว สุยกัวแปลว่าผลไม้
แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะเด็กๆ ใจเจียน